The Enfield House เป็นบ้านผีสิงที่โด่งดังที่สุดในอังกฤษ ตั้งอยู่ที่ สองแปดสี่ Green Street ย่านแอนฟิลด์ ถูกสร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยเป็นบ้านแฝดสองชั้น เพื่อรองรับแรงงาน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัวฮอดสัน ที่นำโดยเพ็กกี้ฮอดสัน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และลูกๆทั้งสี่คน ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ พวกเขาก็ต้องพบเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เช่น เสียงเคาะปริศนาที่ดังลั่นจากกำแพงและเพดาน ข้าวของเครื่องใช้ลอยเองได้กลางอากาศ เฟอร์นิเจอร์เลื่อนเอง เสียงพูดลึกลับภายในบ้านที่เป็นเสียงชายสูงอายุ และที่หนักสุดคือลูกๆของเธอถูกผลักและลากในขณะที่นอนหลับ จากนั้นพวกเขาได้เรียกนักปราบผี รวมถึงสื่อมวลชนมาสืบสวน ตรวจสอบ และปรากฏว่าเรื่องราวปริศนาได้ถูกถ่ายภาพและบันทึกเสียงไว้ได้จริง จากสำนักพิมพ์ Daily Mirror และพวกเขาได้รายงานข่าวนี้ จนทำให้คดีนี้โด่งดังไปทั่วอังกฤษ และเรื่องราวของ The Enfield House ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring 2 ในปี สองพันสิบหก ที่ทำให้คนทั่วโลกต้องหวาดผวา โดยเป็นการถ่ายทอดมุมมองของเอ็ดและลอเรน วอร์เรน